สนับสนุนโดย แบรนด์เจนยู ลูทิน่าพลัส กลับเข้าสู่ Idol Paradise ตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับทีมที่สองในธีมฮิปฮอปที่การฝึกซ้อมของพวกเธอแสดงให้เราเห็นแล้วว่าพวกเธอตั้งใจมากจริงๆ กับเพลงสุดโด่งดังข้ามปีรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงของพี่ติ๊กชีโร่
ครั้งนี้ก็อยากเห็นแนวเท่แนวแบบว่าแมนๆบ้างค่ะ
พร้อมค่ะกับการแข่งวันนี้ค่ะ
หนูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทีมหนูสู้ได้ค่ะ
Here we go!
สวัสดีครับ เฟย์โนเอมี่เพลงยูกินะครับสี่คนนี้ใครเคยทำงานด้วยกันบ้างใครเคยอยู่ทีมเดียวกันบ้างครับ
หนูกับโนเอมี่ค่ะ
เฟย์กับโนเอมี่เป็นไงบ้างพอได้มาทำงานด้วยกันเป็นครั้งที่สองแล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าจริงๆก็สนิทกันมากพอสมควรค่ะก็รู้สึกดีที่มีเพื่อนที่สนิทอยู่ในกลุ่มด้วยอีกรอบนึงค่ะ
ก็ทำงานด้วยกันง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ยูกิ ยูกิเรียนนานาชาติโนเอมี่เป็นลูกครึ่งคราวนี้ต้องมาร้องเพลงไทยครับ เป็นยังไงบ้างยากไหม
ค่ะบางคำตอนร้องก็อ่านไม่ออกค่ะแล้วบางคำก็ไม่เข้าใจว่าร้องอะไรออกมาค่ะ
แล้วแก้ปัญหายังไงครับ
ก็ถามครูค่ะว่าอันนี้แปลว่าอะไรแล้วก็ครูก็ช่วยให้ออกเสียงชัดขึ้นค่ะ
ตอนนี้เข้าใจหรือยังครับ
ก็บางคำค่ะ
<laughs> ตอนนี้ต้องเข้าใจแล้วนะคะโนเอมี่เหรอครับ
ก็ด้วยความที่เป็นลูกครึ่งนะคะก็จะมี accent ที่ไปทางทั้งเยอรมันและภาษาอังกฤษ
ไปทางเยอรมันบ้างอังกฤษบ้าง
ใช่
ไม่มาทางไทยเลย
ไม่เลย
<laughs> แต่ว่าผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวมาอย่างดีเดี๋ยวมาดูว่าทั้งสองคนนะฮะร้องจะเป็นยังไงกันบ้างเพลงล่ะครับ เห็นว่าเสียน้ำตาจากการเรียนด้วยเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หนูค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองค่ะเพราะว่าเหมือนแบบหนูไม่ได้มีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่าอืมเราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้มีจุดจุดนั้นเราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นใช่ค่ะก็เลยแบบว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ แล้วก็ใช่ค่ะหนูกังวลค่ะ
นะฮะ นี่คือการสื่อสารของทั้งทีมเวลาอยู่ด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะมองตาก็รู้ใจกัน
รู้เรื่องมองตาก็รู้ใจแต่รู้เรื่องกันอยู่สี่คนนะ โอเคและโชว์วันนี้ที่เราเลือกมาให้ทุกคนได้ชมกันคือโชว์จากเพลงอะไรครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจากพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงถ้างั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชั่นของ Idol Paradise จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
น้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันล้าง แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทาง
เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม
ไอ้สิ่งที่อยากเป็นทำไมต้องจดต้องจำไม่คอยตอกย้ำทำไมไม่เข้าใจก็รู้ว่าเธอหมดรักไม่อยากพูดฟังก็หมดหัวใจ มันจะลืมยังไงจะลียังไงบอกฉันที
รักเองเจ็บเองนักเลงพอไหม แต่นักเลงก็มีหัวใจให้ทำยังไงก็ฉันยังรักเธอนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม Yo, yo Hey Here we go. You gotta move on, baby, that deserve ya. Check out your hair and dress, you have it all, mama. You free? Let's go and party. Forget it all, you're moving on, don't let it kill ya. รักเองเจ็บเองนักเลงพอไหม แต่นักเลงก็มีหัวใจให้ทำยังไงก็ฉันยังรักเธอ Hey Na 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 นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม
มันแบบมันว้าวมากเพลงมันดีมากแล้วแบบองค์ประกอบภาพรวมภาพโชว์ก็ดีแบบลงตัวมาก
รู้สึกทุกคนปลดปล่อยพลังความแบบมันออกมามากมากกว่าตอนซ้อมด้วยซ้ำ
หนูเชื่อว่าข้างในใจกรรมการหรือข้างในผู้ชมทุกท่านเนี่ยต้องแบบ อย่างนี้แน่ๆ
เป็นโชว์ที่รวมตัวแสบไว้จริงๆนะครับและนี่คือรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
คือโจทย์ฮิปฮอปเนี่ยต้องบอกว่าถ้าตัวตนมันไม่ได้เนี่ยคือคนดูรู้สึกแน่ๆว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะแต่คือสำหรับน้องๆทั้งสี่คนนะครับพี่บอกว่ามันแบบ swag มากอ่ะพวกหนู control เวทีทั้งหมดเนี่ยได้ดีนะครับความซุกซนต่างๆพี่ต้องขอชื่นชมโดยเฉพาะน้องโนเอมี่นะครับ คือนี่ก็คือโนเอมี่ตั้งแต่วันแรกที่พี่จำภาพได้จนถึงวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับแล้วส่งต่อความสนุกให้กับเพื่อนๆส่วนเพลงเองเนี่ยเพลงบอกว่าเพลงแบบกังวลมากแต่พี่ไม่เห็นความกังวลนั้นในโชว์เลยนะครับส่วนยูกิคือจริงๆเรื่องภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ฝึกกันได้ในเร็ววันเพราะว่าพี่มีคนใกล้ตัวที่เขาก็จะ ไม่ก็ก็ก็อยากจะบอกนิดนึงแบบเข้าใจน้องไงพี่บอยว่าแบบมันไม่ง่ายนะครับแต่ว่าทำได้ขนาดนี้พี่ต้องชื่นชมนะครับและอีกคนนึงนะครับผมน้องเฟย์นะครับพี่ได้เห็นพัฒนาการของน้องเฟย์เนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วพออยู่ด้วยกันทั้งสี่คนพี่รู้สึกว่าเป็นสี่มหัศจรรย์ที่มี พลังพิเศษ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งสี่คนมีความแข็งแรงในการเต้นมีความพร้อมเพรียงนะคะแต่ว่าในเรื่องของการร้องต้องแข็งแรงด้วยนะลูกนะคะ โนเอมี่นอกจากความแข็งแรงของเสียงแล้วเนี่ยเวลาที่แรปเนี่ยหนูต้องระวังในเรื่องบีทด้วยนะลูกแปลกมากเลยทำไมเต้นเนี่ยลงเป๊ะเป๊ะเป๊ะจะเอาส่วนย่อยขบเบ็ดแค่ไหนทำได้หมดแต่พอร้องปุ๊บเนี่ยมันยังไม่เข้าปากเราหรือยังไงนะคะอันนี้ต้องระวัง
ก็จริงเออทำไมเราเต้นถูกบีทแต่ทำไมแรปไม่ตรงบีทอันนี้ก็งงเหมือนกันน่าจะเป็นเพราะว่า อยากจะสนุกแล้วลืมจังหวะบีทอะไรเงี้ยเออสนุกเกินไป
ส่วนเฟย์ก็ระวังนิดนึงลูกมันจะมีเพี้ยนไปเพี้ยนมานิดหน่อยนะคะ ก็ขอให้ไปพัฒนาในเรื่องการร้องทั้งสี่คนให้ดีกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าสองทีมที่แข่งกันเนี่ยเป็นสองทีมที่ใช้กระบวนท่าคล้ายกันเลย มันจะหวือหวาเลยพี่มองแล้วโอ้โหอันนี้ยากอันนี้เท่อันนี้แข็งแรง แต่ก็จะเห็นบาดแผลกันอยู่เรื่อยๆ วิธีการร้องอย่างเพลงที่เราใช้เนี่ยครับรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องหา groove ให้เจอหาสวิงของของมันให้เจอไม่งั้น เวลาการยัดโน้ตเมโลดี้เข้าไปแล้วอ่ะมันจะดูแบบเป็นส่วนเกินของเพลง dynamic สำคัญกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งการร้องหรือการแรปอย่างที่บอกครับกระบวนท่าคล้ายกันบาดแผลเห็นคล้ายๆกันเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับจากกรรมการทั้งสามท่าน
หลังโชว์จบถ้าเปรียบเทียบกันสูสีค่ะสูสีมาก
คิดว่าสู้ได้ไหมคะก็ ห้าสิบห้าสิบค่ะ
เอาจริงเราก็แบบสูสีกันเลยแบบว่าเราก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบเราดีกว่าเขาขนาดนั้น
ช่วงหน้าเมื่อการแข่งขันยังไม่สิ้นสุด ทั้งสองทีมต้องทำโชว์ร่วมกันอีกหนึ่งโชว์พร้อมพิสูจน์ความสามารถของการเป็นไอดอลกับศิลปินแถวหน้าของวงการฮิปฮอปไทย
โชว์แปดพิเศษกว่าโชว์สี่คนนั่นก็คือมีพี่กอล์ฟ Fucking Hero มา featuring ด้วยค่ะ
เราแบบยังมีโอกาสแบบพลิกเกมเอาความ ห้าสิบ ห้าสิบ ของเราอะเพิ่มขึ้นเป็นสัก หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ยังดี
หนูมั่นใจว่าทีมเราสามารถทำคะแนนเพิ่มได้ค่ะ
เหมือนวันวาเลนไทน์เกิดตอนสิงหาคมเหมือนพระสุรัตสวัสดีพอยิ้มให้กลับภาพผม
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด